สวัสดีครับ อยู่กับผมรถดั้มสวยๆจารัตน์นะครับ วันนี้เราก็ลงงานปากโบ วันสุดท้ายครับ วันนี้วันสุดท้าย อ่า เราจะเก็บงานให้มันเสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็ขุดอยู่ลอกนาอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ทำไรนาส่วนผสมครับ อยู่ตรงนี้มาก็ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับ วิ่งกันอยู่สามคัน วันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เก็บงานวันสุดท้าย ผมไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เจ้าของเขาจะ ทำอะไรยังไงต่อนะครับ รู้แต่ว่าทำไรนาส่วนผสมนะครับ นี่ครับอาจารย์ออดก็ลองนาอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ โอ้ แรงมาก พอทงไม่ต้องเตะคันเร่งเลย วิ่งงานแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากเลยครับ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะครับ ประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งยางครับ ยางก็ ยังใช้ได้อีกนานเลยนะ ถ้าวิ่งแบบเนี้ย ดัมซิ่งดินด่วนก็ไปวิ่งอยู่กับทีมงาน สาวดัมซิ่งครับ สาวดัมซิ่ง นี่ครับ วิ่งงานแบบนี้ก็รถดำก็เหลือเที่ยวละห้าสิบบาทนะครับ เป็นงานทอยดินนะครับ เขาเรียกว่างานปากบ่อนั่นเอง ระยะนี้วิ่งสามคันพอดีครับ โอ้ จานออดลอกนาได้สวยมากเลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะทำไร่นาส่วนผสมนะครับ หรือว่า นี่นะครับ วิ่งทอยดินระยะใกล้ๆแบบนี้ก็ ติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ครับ ก็ ราคากันเองครับ ราคากันเอง นี่ ก็ปรับพื้นที่นะครับ ดินเจ้าของก็ถมของเจ้าของนะครับ พื้นที่นาตรงไหนสูงสูงก็ อยากจะเอาไปใส่ที่ต่ำๆนะครับ ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า เป็นวิ่งงานทอยดินนะครับ ปรับพื้นที่ครับ นี่ครับ เพราะว่า ถ้าพื้นที่ระยะอยู่ประมาณขนาดนี้ ตรงนี้มันต่ำๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถ เอาหกล้อวิ่งมาเทได้นะครับ เทแล้วก็ใช้รถไถในการปรับพื้นที่ต่อนะครับ ประหยัดต้นทุนมากเลยนะครับ พื้นนี้พื้นที่นาฝั่งนี้มันสูงนะครับ มันสูงคือว่าที่นาไม่เสมอกันนะครับ เนี่ย เจ้าของก็เลยให้ลอก ลอกเอาดินแล้วก็ปรับพื้นที่ไปด้วยนะ ปรับให้มันเสมอนะครับ เนี่ย ลอกมามันก็เสมอแล้ว แล้วก็เอาดินส่วนที่เหลือน่ะ เอามาเทปรับ ที่นาฝั่งทางนี้นะครับ นี่ นะครับ ข้างๆนี้จะปลูกแก้วมังกร นี่ครับ แล้วก็ พื้นที่ที่เหลือนี่ก็ใช้ในการ เดินได้ครับ เดินได้ง่ายสบายนะครับ เนี่ย <coughs> เจ้าของน่าจะชอบในการเกษตรนะครับ ลอกบางๆนะครับ ประมาณ เอ่อ ประมาณยี่สิบเซนนะครับ ลอกประมาณยี่สิบเซน ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรผมเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอเป็นพื้นที่เขต ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใกล้ๆนะครับ พื้นที่ในบุรีรัมย์นะครับ ใครสนใจครับ ปรับพื้นที่นานะครับ หรือว่าปรับที่โคกนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ราคานี่คุยกันได้นะครับ ไปดูหน้างานแล้วก็คุย ตกลงราคากันได้นะครับ กันเองนะครับผม โอ้ สวยมากเลยครับ สมบัติพ่อตาใส่ฝาครอบล้อไปสวย ดินแข็งมากนะครับตรงนั้น ไป ตรงนี้น่าจะทำทางนะเนี่ย เท่าที่ดูรถไถเก็บงานแล้ว รถแมคโครรุ่นที่ใช้นี่ก็ เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับเป็น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ เหมาะกับการใช้งานนะครับ ตักดินใส่หกล้อดำนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสองนะครับหรือเรียกว่า Mark ทู นะครับ ไป รถคันนี้เราจะทำสีอะไรดีครับทำสีใหม่นี่ เพื่อนๆช่วย บอกหน่อยนะครับว่าจะทำสีอะไรดีรถทัวร์ทงเนี่ย ทำสีใหม่นี่คงจะสวยนะครับ รถคันนี้ยังยังถือว่า สภาพยังถือว่าดีอยู่นะครับ เป็นรถนอกนอกเก่านอกแท้นะครับรถญี่ปุ่นนะครับ คือเป็น นอกแท้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหัวทั้งเครื่องทั้งคัสซีนะครับ คันนี้ไม่ใช่คัสซีไทยนะครับ เป็นคัสซีมาจากนอกเลยนะ หัวเครื่องหัวเครื่องคัสซีนี่ มาจากนอกทั้งดุ้นเลยนะครับ อันนี้ ของเสียคิงก็จะเหมือนกันนะครับคันนี้ดีก้าคันนี้ก็จะเป็น เหมือนกันกับรถทอทงนะครับหัวเครื่องคัสซีนะครับ มาจากนอกนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นส่วนแค่กระบะดั้มนะครับที่มาต่ออยู่บ้านเรานะครับ ส่วนคันนี้ก็เหมือนกันนะครับฮีโน่คันนี้ หัวเครื่องคัสซีนะครับ เป็นเก่านอก ทั้งดุ้นเหมือนกันนะครับ จะมาต่อแค่กระบะดำนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ แต่ผมต้องไปทำธุระต่อนะครับ ติดตามดูกันได้นะครับคลิปหน้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ